สวัสดีครับอยู่กับช่อง SINGHA THE KOP อีกแล้วครับท่าน กับวันนี้ The Kop เด็กหงคุยโม้หลังเกม เมื่อคืนนะครับเกมพรีเมียร์ลีก ศึกวันแดงเดือดระหว่าง ลิเวอร์พูลเปิดรัง การต้อนรับการมาเยือนของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ศึกวันแดงเดือด หลังจากที่นัดที่แล้ว ลิเวอร์พูล ไปเยือนที่โอลด์แทฟฟอร์ดซัดไปห้าประตูต่อศูนย์ เกมนี้นะครับ ลิเวอร์พูลเปิดรังบ้าง หลายๆสำนักก็บอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นต่อเยอะอย่างน้อยสองลูก บางที่บอกห้าลูก จากฟอร์มการเล่น ผมก็ไม่คิดอย่างนั้นนะผมคิดว่าเกมแห่งศักดิ์ศรีอย่างนี้เนี่ย ยังไงซะเนี่ย มันต้องมีสกอร์ที่ไม่ค่อยจะห่างกันมากนัก แต่แล้ว ความคิดผมมาคิดผิด อย่างถนัด โอ้ย แต่ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับเราชาวเดอะค็อป แต่ก็รู้สึกว่าเกมแห่งมนต์ขลัง ของคำว่าแดงเดือดเนี่ยมันไม่มันไม่เดือดมันไม่ขลังเหมือนที่อย่างที่ เราคาดหวังเนี่ย นะครับ อยากจะเจอเกมที่มัน มันบู๊ดุดัน หรือสูสีกว่านี้ อ๋อไม่ว่ากันนะครับทีใครทีมัน ช่วงนี้ช่วงขาขึ้นของลิเวอร์พูลและช่วงขาลงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราก็ไม่ว่ากันนะครับ หงคุยโม้หลังเกม วันนี้ ตามมาดูประตูก่อนดีกว่าว่า ทีมเดอะค็อปของเรา อย่างที่เคยบอกมีจุดเด่นเพื่อทำสกอร์มีอยู่ สามสี่ อย่างนั่นแหละที่ขึ้นไปทำแล้วมันทำได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เกม pressing นะครับในแดนรุกแดนที่สุดท้ายเนี่ยนะครับ หรือ ลูกตั้งเตะ นะครับลูก set play นะครับ หรือไม่แต่ลูกอื่นๆนะมีสี่อย่างที่ผมเคยพูดนะครับ มาดูกันสี่ประตูที่ลิเวอร์พูลได้เมื่อวานนี้นะครับมี อะไรบ้างเอามาดูลูกแรกกันเลย ลูกแรก ลูกนี้เป็นการเซตเกมขึ้นมานะครับอย่างที่บอกอะลูกนี้ทำสวยทำดีมากนะครับ เริ่มต้นจากแดนหลังนะครับ แดนหลัง มาติบปะน่าจะใช่มาติบนะครับ ตอนนี้เนี่ย มาเน่ลงมาล้วงบอลต่ำค่อนข้างจะต่ำนะครับ แล้วก็ส่งขึ้นบอลขนานเส้นจังหวะนั้นเนี่ยนะครับ ทั้งวิงแบ็กทั้งวิงโอ้โหวิงในปีกนะแล้ววิงแบ็กก็คือ เทรนเนอร์เล็กเซอร์อาโนเนี่ยสองคนเนี่ยวิ่งคู่ขึ้นไปเลยโอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าวิงแบ็กกับแบ็กก็วิ่งคู่กันไป นะครับ แล้วเทรนต์ก็ปล่อยให้ซาร่านะครับซึ่งเป็นวิงขึ้นเป็นปีกนะครับ ตอนแคบขึ้นไปไปทางปีกขวา เท้าซ้ายเล่นปีกขวานะ นะครับ อีกตรงกลางสนาม มาเน่ดึงต่ำดิอาส ขึ้นไปหน้าเป้า นะฮะ สลับกันเล่นนะพุ่งขึ้นไปอย่างรวดเร็ว ขึ้นบอลขนานเส้น นะครับเกือบถึงเส้นหลังแล้วคัดกลับมา กองหลังลิเวอร์พูลแมนยูเนี่ยนะครับ ไม่ได้ อยู่แล้ว ดิอาส ใส่แมสเมื่อกี้มีคนมาดูมีคนมาติดต่องาน ชาร์จเข้า จอจอ ความเร็วของเซนเตอร์สองตัวไม่สามารถสู้กับ สามตัวหน้าของลิเวอร์พูลได้ไม่ว่าจะเป็นเซลมาเน่ ลุยดิอาสนะครับ โมเมซาร่าหรือแม้แต่วิง เทรนต์เล็กซานโดอาโนหรือไม่ก็โรบินสันก็ตามแต่ หลังกับกลางสู้ไม่ได้เลยนะครับเมื่อวานนี้ นี่คือลูกแรกขึ้นบอลขนานเส้นแล้วคัด นะ หน้าพุ่งเลยนะพุ่งพุ่ง เดเฮียพยายามทำตัวใหญ่แล้ว แต่ก็ไม่สามารถที่จะ ปิด ได้เพราะมันจ่อเหลือเกินนะครับ ลูกที่สอง คือว่าเป็นลูกของการแก้ pressing ในแดนกลางเห็นไหมว่า แมนยูตอนนี้เนี่ยนะครับตั้งรับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบตัวอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ ลิเวอร์พูลไปแค่สี่ตัวเห็นไหมครับ รับหมดเลย แล้วลิเวอร์พูลก็สามารถงัดแก้ press ได้ด้วยการชิ่งบอลจังหวะเดียวบอลจากแดนหลังน่าจะเป็นมาติบนะครับมาถึงดีอาร์สดีอาร์สคืนมาให้ มาติบเออมาติบนะครับมาติบ วางบอลไปให้ แทงตรงๆแทงมาให้ มาเน่แล้วมาเน่เหลือบซ้ายเห็นซาร่าซึ่งจะขยับเข้าไปในเสาแรกทางกราบขวาของ ประตู งัดขึ้นไปนะครับ ตรงนี้แก้สวยมากหนึ่ง สอง หนึ่ง สองโอ้โหแก้ pressing จังหวะเดียวสวยมากนะครับ สิบต่อสี่แก้ได้ นะครับ แล้วก็ไม่เป็น ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เรียบร้อย สองประตูต่อศูนย์นะครับ โมซาร่า นายทำได้แล้วหลังจากที่ไม่ได้ยิง ทุกถ้วยเนี่ยหกนัดนะครับ ทุกถ้วยหกนัด หลายๆคนบอกว่าซาร่าเป็นช่วงขาลงแต่ผมผมไม่ใช่หรอกจังหวะเกมจังหวะบอลเป็นลักษณะนี้แหละแล้วคิดว่าคงจะ ต้อง ใช้เวลานะครับถามว่าเขามีโอกาสไหมมีแต่จังหวะไม่ได้นะฮะ อัดอั้นมานาน มาปล่อยทีเด็ด ในนัดนี้ถือว่าโอเคนะครับ ลูกนี้ เด เค อาร์ ก็ท่ากับท่าเดิมเลยนะครับยืนแขนพับขากลางของมาท่าเดิม จอๆอย่างนี้ ไม่มีทางยากมากนะครับ ลูกที่สามกับลูกสี่เนี่ย จังหวะเดียวกันเลยนะครับจังหวะเดียวกันเลยคืออะไร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังที่จะนะครับเซตเกมขึ้นมาแต่ลืมไปว่าลิเวอร์พูลมีความเร็วมากกว่าในทุกๆตำแหน่งและสามารถตัดบอลได้ในทุกพื้นที่เพราะฉะนั้นลูกสามก็คือการตัดบอลจากเกมรุกกลางสนามซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากเพราะอะไร เพราะขณะที่เราทำเกมรุกไปเนี่ยผู้เล่นของทีม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกำลังหันหน้าแล้วขึ้นไปจะรุก นะครับ แล้วด้านหลังตัดบอลได้แล้ววิ่งสวนขึ้นมาทั้งแผงนั่นหมายความว่า คนที่วิ่งเข้าหาบอลกับ วิ่งตามบอลอะไรจะได้เปรียบ เห็นไหมครับ ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยขึ้นมาเป็นแผงเลยเป็นชุดเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ขึ้นมาเกือบหมดเลยได้เปรียบแล้วเนี่ย สี่ตัวเนี่ยนะครับสี่ตัวเลยขึ้นมาเป็นชุดเลย โรบินสันตัดบอลได้กระชากขึ้นมาอ้าวได้เปรียบแล้วขึ้นมาเป็นสี่สามแล้ว นะครับห้าสี่แล้วนะ ได้เปรียบแล้ว ทำไงต่อ ส่งให้หลุยส์ดีอาร์สหลุยส์ดีอาร์สตบมาให้ซาดิโอมาเน่ในจังหวะเดียวกันนั้นนะครับ กองหลังแมนยูพยายามที่จะขยับถอยเพื่อคุมพื้นที่ในกรอบสี่เหลี่ยม แต่ช้าไปแล้วเพราะอะไรเพราะลิเวอร์พูลเล่นบอลจังหวะเดียว นะครับถือว่าเกมสวนกลับแบบตุบปับตุบปับทันที นะครับ ดิอาส ส่งให้มาเน่ มาเน่ ตวัดบอลจังหวะแรกเข้าเสาสองนะครับตอนนี้ดิอาสมีตัวเลือกอยู่ทั้งสองสามตัวเมื่อกี้โรบินสันนะครับส่งให้ดิอาสแล้วดิอาสก็ขึ้นไปรอข้างบนแล้วเห็นไหมเอ้ยโรบินสันรอข้างบนนะครับ กลับทางขวาก็มีซาร่าเลือกใครก็ได้เลือกใกล้สุดคือมาเน่ สามประตูต่อศูนย์ ลูกสี่กับลูกสามบอกแล้วเมื่อกี้เป็นลูกที่เป็นจังหวะเดียวกันคือกดดันนะครับ ลิเวอร์พูลขึ้นมากดดันเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัว ลูกนี้ไม่บอกว่าใครนะครับเบอร์ห้า พยายามจะเซตเกมขึ้นมาให้ออกบอลขนานเส้นแต่บอกแล้วไงเมื่อกี้อย่าลืมว่าลิเวอร์พูลตัวผู้เล่นเนี่ยเร็วกว่า เพราะฉะนั้นโรบินสันอีกแล้วนะครับ ขึ้นไปตัดบอลปุ๊บตัดบอลได้อีกแล้วครับลากขึ้นมา แล้วส่งมาให้ใครให้บอลขนานเส้นนะครับ ส่งมาให้โจต้า โจต้าเหลือบมองขึ้นมา ด้านหน้าสามตัวขึ้นไปแบบพุ่งๆอีกแล้วซาร่ามาเน่โชต้า พุ่งๆอีกแล้ว ตัวเดียวกันนั่นเองตัวที่ แนวรับของแมนยูกำลังเก้เก้กังกังนะครับเก้เก้กังกัง ถอยขยับจะเข้าไม่เข้าถอยขยับเข้าไม่เข้า โชต้าแทงขึ้นมาให้ซาร่าทันทีความเร็วเป็นเหนืออยู่แล้วนะครับก็ ตัดบอลได้ ตัวสุดท้ายพยายามที่จะไปรวบ ก็ไม่ทันแล้ว รวบได้ แต่ทนความแรงของฟุตบอลไม่ได้ลูกนี้นะครับ ซาร่าพยายามงัดแล้วก็โดนแฉลบนิดนึง บอลข้ามหัว เด เค อาร์ เข้าไปประตู สี่ประตูต่อศูนย์ นะครับสี่ประตูต่อศูนย์ สำหรับ แดงเดือดนัดที่สองปีสองพันยี่สิบสองนัดแรก ห้าศูนย์ นัดสอง สี่ศูนย์ วิธีการเข้าทำของลิเวอร์พูล ปีนี้เราจะมี เกมที่ จะลุ้นสี่ถ้วยได้ไหม คิดว่าไง ได้นะน่าได้นะน่าได้ผมว่าแมนซิต้องมีหลุดแน่ๆตอนนี้แมนซิตัวเจ็บเยอะแล้วตัวไทยตัวแทนแมนซิมีน้อยกว่าลิเวอร์พูล สองสัปดาห์ก่อนผมยังไม่คิดว่าไม่น่าจะได้แต่พอถึงณจุดนี้เนี่ย ความเป็นไปได้ สูงนะครับสูง ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองแล้ว เอฟ เอ คัพเข้ารอบชิงแล้ว อีกหกนัดสำหรับเกมพรีเมียร์ลีก สามถ้วยสามถ้วย <laughs> โอเค คอยติดตามนะครับ SINGHA THE KOP channel เราจะมาคุยโม้หลังเกมอะไรยังไงจุดดีจุดเด่น จังหวะการเข้าทำ บุดุดัน ของ เจอร์เก้นคล็อปของเดอะคอปของเรา นะครับโอเคคลิปนี้ไปละบาย